ไป สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้น้องไดมอนด์จะพาไปไหนครับ เดินนำหน้าไปเลย น้องไดมอนด์จะพาไปไหนครับ น้องไดมอนด์จะพาไปไหนลูก ทำความรู้จักกับแม่แสนรักใช่ไหมครับ นี่แม่แสนรักนะคะแม่แสนรักค่ะ แม่แสนรักก็เป็นแม่ของน้องพอใจนะคะ แล้วก็เป็นแม่เลี้ยงของน้องรุ่งฟ้าด้วยค่ะ ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ส่งคะแนนมาให้ แม่ฟ้าใสน้องรุ่งฟ้าแล้วก็แม่แสนรักค่ะ ช่องทางฟ้าใส Family นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ แม่แสนรักเป็นช้างอีกเชือกหนึ่งค่ะ ที่อยู่กับเรามานานมากค่ะ เลี้ยงตั้งแต่เล็กๆค่ะ เป็นตัวแรกของเราเลยนะคะ แม่แสนรัก นิสัยดีค่ะแม่แสนรักมีลูกคือน้องพอใจนะคะ ตอนนี้น้องพอใจไม่ได้อยู่กับแม่แสนรักแล้วนะคะ เพราะว่าน้องต้องไปอยู่บ้านที่บุรีรัมย์ค่ะ ไปอยู่กับพ่อโอเล่ค่ะ ว่าอยู่นี่แม่ฟ้าใสป่วยดูแลไม่ทั่วถึงค่ะ ต้องเฝ้าคนป่วยค่ะน้องรุ่งฟ้าค่ะ น้องรุ่งฟ้าก็เกิดวันที่หนึ่งสิงหานะคะ น้องรุ่งฟ้าเกิดวันที่หนึ่งสิงหาคมค่ะ อายุหนึ่งปีห้าเดือนแล้วค่ะ คนป่วยของเราก็แม่รุ่งฟ้านะคะ ขอโทษค่ะ คนป่วยของเราแม่ฟ้าใสค่ะ แม่ฟ้าใสก็อายุประมาณยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าปีค่ะอาการของแม่ฟ้าใสวันนี้นะคะ ก็ขี้เริ่มเป็นก้อนนิ่มๆแล้วค่ะ แต่แม่ฟ้าใสก็ยังกินอาหารเลือกเป็นแบบหลากหลายอย่างค่ะ จะชอบกินผลไม้นะคะ แล้วก็เป็นของหวานๆอย่างนี้ค่ะ อาหารอ่อนๆ อาการของแม่ฟ้าใสก็จะดีขึ้นตามลำดับนะคะ ก็เพราะว่าแม่ฟ้าใสเป็นใช้เวลาเป็นนานมากค่ะ ตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกเดือนธันวา ถึงวันที่ สิบสี่ สามารถขี้ออกมาได้ค่ะ โดยคุณหมอได้ล้วงก้นนะคะ เอาขี้ออกมาได้วันที่ สิบสี่ สิงหาคมค่ะ เอ้ย สิบสี่ มกราคมค่ะ วัน วันนี้แม่ฟ้าใสก็ยังกินยานะคะ มีวิตามินค่ะ แล้วก็ยังรักษาที่ใบหูด้วยค่ะ เนื่องจากการแพ้ยาค่ะ เป็นแผลค่ะ แม่ฟ้าใสก็มีอาการ ตอนนี้ยังผอมอยู่ค่ะ เพราะว่าไม่ได้กินอาหารเป็นเวลานานค่ะ ช่วงที่ไม่สบายนะคะ คือไม่กินน้ำ ไม่กินยาเลยค่ะ การรักษาของคุณหมอนะคะ ก็ต้องใส่น้ำเกลือตั้งแต่เช้านะคะ ช่วงที่ไม่สบายนะคะ ตั้งแต่ เก้าโมงถึง ห้าโมงเย็น บางวันก็ถึง สองทุ่มค่ะ โดยที่มีแม่ แม่แสนรักนะคะ เป็นแม่เลี้ยงของน้องรุ่งฟ้าค่ะ ช่วยดูแลน้องรุ่งฟ้านะคะ ช่วงที่ไม่สบายก็จะดูแลน้องรุ่งฟ้าค่ะ ที่ของแม่ฟ้าใสก็อย่างนี้ค่ะ ก็เริ่มอย่างนี้แล้วนะคะ สามก้อนค่ะ สองก้อน สี่ก้อน ผอมมากค่ะ สาเหตุที่แม่ฟ้าใสท้องอืดนะคะ ก็มาจากหนึ่ง หนึ่ง แม่ฟ้าใสไม่ได้เดินออกกำลังกายค่ะ เพราะว่าเป็นโควิดค่ะ ไม่ได้ทำงาน สอง ก็กินหญ้าค่ะ ก็มีหญ้าแห้ง แล้วก็ไม่ค่อยได้กินผลไม้อาหารอ่อนค่ะ เพราะว่าพ่อควานก็ไม่มี ไม่มีทุนทรัพย์ในการซื้ออาหารมา มาเสริมได้ค่ะ ก็เลี้ยงตามมีตามเกิดค่ะ เพราะว่าตกงานทั้งคนทั้งช้างนะคะ น้องลุงฟ้าก็ยังกินนมแม่นะคะ ทุกวันนี้ก็ ก็มีนิดหน่อยค่ะ ไม่ได้มีเยอะค่ะ ก็ น้องลุงฟ้าก็อาศัยกินหญ้ากินอาหารอ่อนกินกล้วยค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ส่งกำลังใจและส่งคะแนนมาช่วยอาหารช้างค่ะ ขอบคุณ มากๆค่ะ ขอบคุณแม่ๆทุกท่านนะคะ เบอร์โทรติดต่อพ่อควานแม่ควานนะคะ ก็ศูนย์เก้าแปดหกสี่แปดสี่แปดสองห้าค่ะ ถึงแม้อาการของแม่ฟ้าใสจะดีขึ้นบ้างแต่ก็ยังห่วงค่ะ เพราะว่า ก็ต้อง ใช้เวลาเพราะว่าลำไส้ก็ยังไม่มาปกติเหมือนเดิมค่ะ ยังขาดแบคทีเรียจุลินทรีย์ คุณหมอบอกว่าต้องใช้อาหารไปช่วยให้ให้มีจุลินทรีย์และมีแบคทีเรียในลำไส้ค่ะ และแม่ฟ้าใสตอนนี้ก็ ก็กินเลือกค่ะ กินอย่างละนิดอย่างละหน่อย แต่ยังกินไม่ปกติเหมือนเดิมค่ะ ต้องใช้เวลา แม่แม่ เอฟ ซี มาเยี่ยมได้นะคะ ที่โรงพยาบาลสัตว์กำแพงแสนค่ะ นำอาหารแวะมาเยี่ยมแม่ฟ้าใสได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณแม่ๆทุกท่านค่ะ น้องลุงเห็นลูกบอล ขอบคุณแม่ เอฟ ซี นะคะ ขอบคุณแม่แม่มากค่ะ ได้ส่งลูกบอลมาให้ น้องลุงฟ้าค่ะ ตอนนี้ให้น้องเพิ่มพลังไปก่อนค่ะ เดี๋ยวค่อยมาเล่นกัน แม่แสนรักก็จะอยู่นู่นค่ะ แม่แสนรักก็จะให้กินอ้อยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ช่องพังฟ้าใส Family นะคะ และทุกคอมเมนต์ ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะที่ติดตามอาการของแม่ฟ้าใสและครอบครัว น้องรุ่งฟ้าแม่แสนรักค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ